โอ้ นี่มันโทรศัพท์รุ่นใหม่รุ่นล่าสุดบ่แม่นบ่นี่รวยเนาะ
บ่ดอกเพื่อน ก็รุ่นปกติหั้นล่ะ
ของผู้ใดนี่
ของสมาร์ทซื้อมาฝากโตน้อยน่ะ
อวดรวย มันคงสิสมเพชซุมเฮาเนาะเลยมาทำเป็นเหมือนเฮ็ดบุญกับคนจนๆ
สมาร์ท สมาร์ทซอยหลานแหน่พาหลานไปหาหมอแหน่
สิโทรหามันหยังเดี๋ยวนี้ โทรให้มันหัวเราะเยาะเย้ยเฮาติ
แล้วตอนนี้มึงมีปัญญาพาลูกไปหาหมอติ มึงบ่ห่วงลูกเลยบ่
มึงเอาลูกกับเมียกูไปไสมีเงินมึงยังคิดว่ามึงสิได้ทุกอย่างไปนะเว้ยลงมา
บอม อย่าลืมซื้อแพมเพิร์สให้ลูกเด้อ ตอนนี้เหลือสองแผ่นสุดท้ายแล้วเด้
เบิดอีกล่ะ เหลือบ่กี่ร้อยหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพอใช้นี่ งานรับจ้างรายวันแถวบ้านก็บ่ค่อยมีพร้อม ตัดค่าแพมเพิร์สลูกออกก่อนได้บ่
ได้ แต่บอมต้องซอยใบซักผ้าอ้อมให้ลูกเด้อ ถ้าให้ใบซักคนเดียวน่ะ คงสิบ่ทันใส่แท้ๆเลย ทั้งเบิ่งลูก ทั้งเฮ็ดงานบ้านเองทั้งเบิดทุกอย่าง แค่นี้ก็จะบ่มีเวลานอนแล้ว
ได้ บอม เอา โอ้ ไม่ได้พ้อกันโดนเลยเนาะเพื่อน
โอ้ ว่าแต่เปลี่ยนไปหลายเติบเลยเนาะ แล้วอันนี้
อ๋อ อันนี้ใบเมียกูเอง ส่วน บักน้อยๆนี่ ลูกกู
หวัดดีจ้า
หวัดดีครับ โอ้ เป็นตาซังเนาะ ว่าแต่ พากันย้ายมาโดนแล้วบ่ล่ะ
อ๋อกลับมาอยู่เฮียนนี่หลายเดือนแล้วพาเมียมาขอดอยู่เฮียนนำ ก็ว่าสิมาหางานแถวบ้านนี่ล่ะ
ดีแล้วล่ะ อยู่บ้านเรามันค่าใช้จ่ายมันน้อยกว่าอยู่กรุงเทพเดะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะเพื่อน ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมโทรกลับเด้อครับ ครับผม
โอ้ นี่มันโทรศัพท์รุ่นใหม่รุ่นล่าสุดบ่แม่นบ่นี่โอ้ เห็นว่ารุ่นนี่ แพงที่สุดนำบ่แม่นบ่นี่รวยเนาะ
บ่ดอกเพื่อน ก็รุ่นปกติหั้นล่ะ เออ เดี๋ยวจั่งใดกูไปเฮ็ดธุระก่อนเด้อ เดี๋ยวกูแวะมาเล่นนำหลานใหม่
อืม
จั่งใดก็ไว้เจอกันเด้อใบ ไว้เจอกันบอม
อืม กูว่าแล้ว มันต้องมาเพื่ออวดรวยว่ะ ซ้ำนี่ก็อวดเนาะ ทุย
ใบ
เอ้า สมาร์ท มาหาบอมบ่ บอมออกไปเฮ็ดงานน่ะ เลิกงานก็ห้าโมงแลงพู้นละ
เราตั้งใจซื้อของมาให้หลานน่ะ เออ แล้วก็เอายาสีฟันมาให้บอมกับใบนำ ยาสีฟันจัมโบ้สไมล์ เรือนเราเป็นตัวแทนจำหน่ายพอดี เห็นว่าใช้แล้วมันดี ใช้แล้วบ่มีกลิ่นปากเลย แล้วก็ปากหอมแต่เทื่อแรกที่ใช้เลยเดะ บอมกับใบก็ลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวใบน่ะจะลองใช้เบิ่งเด้อ ขอบใจหลายหลายเด้อสมาร์ท
ตอนหลับนี่แฮ่งตารักเนาะ
อืม เอ้อ แล้วว่าแต่สมาร์ทเฮ็ดงานหยังหนิ ใบมาอยู่นี่ตั้งหลายเดือน แต่ก็เพิ่งเคยเห็นสมาร์ทน่ะ
อ๋อ เราไปไปกลับกลับต่างจังหวัดอะ เรือนเราเฮ็ดธุรกิจส่งออกเกี่ยวกับผลไม้ตามฤดูกาล แล้วก็ส่งออกพวกชา พวกสมุนไพร มันมีหลายสาขาทั่วประเทศอะ ก็เลยบ่ค่อยได้กลับบ้าน
อืม ดีเนาะ สานต่อธุรกิจครอบครัว
เออ แล้วบอมกับใบเดะ ช่วงนี้เป็นจั่งใดแหน่ บ้านเราอยู่ดีกินดีบ่
ก็บ่ดีปานใดดอก บอมพาเรามาคลอดลูกอยู่บ้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายต่างต่างน่ะ แต่ตอนนี้เงินซื้อนมให้ลูกกับซื้อข้าวกินก็แทบจะบ่พอเลย เพราะบอมน่ะต้องหาเงินคนเดียว อีกอย่างเงินค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกน่ะ มันก็บ่แม่นน้อยน้อยเลย จั่งใดบอมหาคนเดียวมันก็คงบ่พอดอก แต่ละเดือนก็แทบจะบ่รอด ที่จริงใบก็อยากไปหาเฮ็ดงานหาเงินช่วยบอมนะ แต่ลูกเพิ่งได้สองเดือนเอง เอ่อ ขอโทษเด้อที่ต้องเว้าอิหยังแบบนี้ให้ฟังน่ะ
เฮ้ย บ่เป็นหยังเลย คันซั้นเอาจั่งซี้เนาะ ถ้าบอมกับใบมีหยังให้เราช่วยอะ บอกได้เลยเด้อ เราเต็มใจช่วย จั่งใดเราก็เป็นหมู่กัน เดี๋ยวเราแลกเบอร์กันไว้ก็ได้ มีหยังก็โทรมาเลย
สมาร์ทนี่ใจดีเนาะ ขอบคุณหลายหลายเด้อ
โอ้ย เมื่อยเด้ โอ้ย
ลุกไปหาอาบน้ำแล้วก็มาหากินข้าวไป เดี๋ยวใบจะเตรียมกับข้าวไว้ให้
ของผู้ใดนี่
อ๋อ ของสมาร์ทซื้อมาฝากโตน้อยน่ะ แล้วก็มียาสีฟันจัมโบ้สมัยมาฝากพวกเฮานำเด้ พอดียาสีฟันหลอดเก่าพวกเฮาเบิดพอดี จะได้บ่ต้องซื้อใหม่
อวดรวย มันคงสิสมเพชซุมเฮาเนาะ เลยมาทำเป็นเหมือนเฮ็ดบุญกับคนจน
บอมเป็นหยังคือเว้าแบบนั้น แต่เท่าที่ใบเห็นน่ะ สมาร์ทก็แค่ซื้อของมาฝากหมู่กับหลานเองเด้
มันสิซื้อของมาฝากอีหยัง มันนั่นแค่อยากอวดรวย อยากสร้างภาพซื่อๆนี่ละ รวยย้อนก่อพ่อก่อแม่กิน มันก็บ่น่าภูมิใจหม้องใดดอก ค่าไฟ ค่านมลูก ค่าแพมเพิร์สอีก ค่ากินแต่ละมื้อพร้อม
บอม ใบว่าเราเอาลูกไปฝากพี่เลี้ยงบ่ แล้วให้ใบมาหาเฮ็ดงานหาเงินช่วยบอม ถ้าเรายังอยู่แบบนี้น่ะ มีแต่จะแย่ลงทุกมื้อเดะ
บ่ เอาไปฝากพี่เลี้ยงก็เสียเงินอีกคือเก่า เสียบ่แม่นน้อยๆสู้เลี้ยงเองดีกว่า
เราจะเฮ็ดจั่งใดล่ะ แค่เงินจะกินข้าวแต่ละมื้อก็ยังบ่พออยู่ เราบ่ได้มีกันแค่สองคนเดะบอม แต่เรามีลูก เงินน่ะจำเป็นต่อการเลี้ยงลูกส่ำใดบอมก็รู้
บ่มว่าสิไปหางานเพิ่ม เฮ็ดซุงานเท่าที่สิเฮ็ดได้ แบบเนี้ยก็น่าสิมีเงินพอใช้ไปแต่ละเดือนอยู่
มันจะบ่หนักเกินไปบ่บอม
บ่หนักดอก ร้านอาหารในหมู่บ้านน่ะ เพิ่นน่าสิรับคนล้างจานอยู่ งานเบาๆ บ่มาสิไปลองสมัครเบิ่งแม่งเอ้ยบ่มีหม้องใดรับเฮ็ดงานจักคนแหน่บ่วะ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
บอม ไปไสมาวะ
กูมาแต่ในบ้านแล้วมึงไม่เฮ็ดหยังแถวนี้วะ
อ๋อ กูมาเบิ่งที่ว่าสิสร้างบ้าน พ่อกับแม่กูเลาซื้อที่หม้องนี้ไว้โดนแล้ว เพิ่งจะได้มาเบิ่งนี่ล่ะ
อืม ดีเนาะ พ่อกับแม่สร้างไว้ให้เจ้าของแทบสิบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
เฮ้ย มึงเป็นหยังบ่นี่ คือเฮ็ดหน้าเครียดแท้ มึงมีหยังให้กูช่วยอยู่บ่ กูช่วยได้นะเว้ย กูรู้เดะว่าช่วงนี้บ้านมึงมีปัญหาเรื่องเงินน่ะ เอาเงินกูไปหมุนก่อนบ่ บ่ต้องคืนก็ได้ กูนึกถึงลูกมึงอะ กูอยากช่วยอีหลีเดะ
อ๋อ นี่มึงคิดสิดูถูกกู คิดว่ากูต้องการเงินจากมึง มึงคิดว่ามึงเหนือกว่ากูวะติ
บ่แม่นเพื่อนบ่แม่น มึงอย่าคือจั่งซั้นติล่ะ กูอยากซอยมึงอีหลี อยากซอยในฐานะหมู่อะเพื่อน
กูบ่ต้องการเงินของมึง
เออ โอเคบ่เป็นหยัง แต่กูบ่ได้อยากให้มึงเข้าใจกูผิดแบบนั้นนะเว้ย หรือว่าเอาจั่งซี้บ่ล่ะ มึงหางานเพิ่มบ่ เดี๋ยวกูซอยหา กูหาให้ได้นะเว้ย
งานน่ะ กูหาอยู่แล้ว กูเฮ็ดงานมาทั้งชีวิตของกู ดิ้นรนของกูเอง เฮ็ดมาด้วยลำแข้งของกูเอง กูบ่ได้ก่อไผแดก มึงฮู้จักบ่ คำว่าเฮ็ดงานน่ะฮะ เกิดอยู่เทิงกองเงินกองทองแบบมึงอ่ะ คงสิบ่ฮู้ดอก ว่าชีวิตมันยากส่ำใด ดีแต่ใช้ของเงินพ่อเงินแม่
เอ้า แล้วกูผิดหม้องใดวะเพื่อน ที่กูเกิดมารวยกว่ามึงอะ มึงสิให้กูดิ้นรนคือมึงบ่
เป็นจั่งใดแหน่บอม ได้งานบ่
บ่ได้ แถมถือบักสมาร์ทดูถูกมาอีก
ฮะ ดูถูก
มันดูถูกว่าเฮาจน แถมจะเอาเงินมาฟาดหัวอีก แถมยังบอกมาให้หางาน คนอย่างมันน่ะบ่เคยเฮ็ดงานมันสิฮู้อิหยัง ถึงเงินสิหามาได้หน่อย แต่กูหามาเองละวะ คนอย่างมันถ้าสิเหนือกว่าบอมก็แค่เรื่องเงินเท่านั้นล่ะ ถ้าลองมันบ่มีเงินเบิ่งติล่ะ สมหมา
บอม นี่บอมอิจฉาสมาร์ทติ
คนอย่างมันมีหยังน่าอิจฉา
บ่ได้เลยบ่ค่ะ แล้วต้องท่าอีกโดนปานใดค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ถ้าประสานงานได้แล้วรบกวนติดต่อกลับมาเบอร์นี้ด่วนเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บอม ลูกเป็นไข้ตัวร้อนบ่เซาเลย เช็ดตัวหลายรอบก็ยังบ่เซา ตอนนี้น่ะรถโรงบาลก็ติดเคสหนัก เราหาทางพาลูกไปหาหมอปะ
ไปจังใดล่ะ ตั้งแต่เงินสิพาลูกไปหาหมอยังบ่มีเลย
แต่ลูกต้องไปหาหมอเดะบอม เราไปหายืมไผก็ได้ แล้วพาลูกไปหาหมอก่อนเนาะ
ยืมผู้ใดละใบเฮายืมมาใส่รอบก่อนน่ะคืนเพิ่นยังบ่พอเทื่อเลย ผู้ใดสิให้เฮายืม
แล้วเราจะเฮ็ดจั่งใดล่ะบอม
มื้อนี้บอมสิไปรับจ้างกลมันพอดีได้เงินมาแล้วมื้ออื่นเฮาจั่งพาลูกไปก็ได้เนาะ
เป็นบ้าติบอม ลูกท่าฮอดมื้ออื่นบ่ได้ดอก ลูกต้องไปหาหมอตอนนี้ สมาร์ทสมาร์ทซอยหลานแหน่พาหลานไปหาหมอแหน่
สิโทรหามันยังเดี๋ยวนี้ โทรให้มันหัวเราะเยาะเย้ยเฮาติ
แล้วตอนนี้มึงมีปัญญาพาลูกไปหาหมอติ มึงบ่ห่วงลูกเลยบ่
กูก็เป็นห่วงลูกคือกันนั่นล่ะแต่โทรหาไผก็ได้ที่บ่แม่นมัน
แล้วมึงจะให้แม่ซอยล่ะ
ไปบอม
เดี๋ยว กูบ่ให้ไป เดี๋ยวมันสิหัวเราะเยาะเย้ยเฮาอีก
มึงเป็นบ้าไปแล้วบ่บอม ลูกมึงต้องเฝ้าไปหาหมอดิ
กูบ่ให้ไป นี่ลูกกู กูมีปัญญาดูแลเอง
ดูแล มึงสิดูแลอังไหนฮะถอยไป
บอกมึงเป็นบาปไปแล้วตีนี่ลูกมึงแน่
กูบ่ให้ไป นี่ลูกกู
ทนบ่ไหวแล้วเด้อ เอ้ย มึงเป็นบ้าไปแล้วบ่บอม นี่มึงอยากเหนือกว่ากูจนมึงประสาทแดกไปแล้วบ่ ปะใบ
ใบ ใบสิไปใส่ แล้วลูกล่ะลูกของเขาอยู่ใส่
หูบอ ว่าถ้าพาลูกไปโรงพยาบาลซาก็นี่นะลูกอาจจะตายก็ได้ มึงเกือบเฮ็ดให้ลูกตายยังมีหน้ามาถามหาลูกอีกเลยฮะ กูอยู่กับมึงนะมีแต่จะทุกข์ขึ้นทุกมื้อ น้ำหนาจากมึงมันก็ดีแต่อิจฉาหมู่นั่นล่ะอิจฉาแล้วก็เฮ็ดให้โตเจ้าของตกต่ำกูบ่ได้อยากตกต่ำไปนำมึงดอกเด้อ คนแบบมึงน่ะมันอยู่เหนือไผบ่ได้ดอก
ใบ ใบ
ครับ เดี๋ยวเป็นว่าสัปดาห์หน้าผมจะเข้าไปดูงานการจัดงานเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
มึงเอาลูกกับเมียกูไปใส่ ฮะ มีเงินมึงยังคิดว่ามึงสิได้ทุกอย่างไปนะเว้ย ลงมา มึงเอาลูกกับเมียกูคืนมาเดี๋ยวนี้
กูยังเห็นมึงเป็นหมู่อยู่นะบอม กูบ่เข้าใจดอกว่ามึงกำลังคิดอีหยังอยู่อะแต่ที่ลูกกับเมียมึงหนีไปอะ มันบ่แม่นย้อนกู มันเป็นย้อนโตมึงเองล้วนๆเลย
น้ำหนายังมึงมีสิทธิ์ยังมาสอนกูวะฮะ อ๋อ นี่มึงคงเอาเงินไปซื้อลูกกับเมียกูไปแม่นบ่ฮะ ยังมึงอะ เหนือกว่ากูแค่เรื่องเงินเหรอวะ
ไปไปออกไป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 
บ่ออกเว้ย เอาลูกกับเมียกูคืนมา อย่างมึงอ่ะ มันก็แค่กอพ่อกอแม่กินแล้ววะ
แต่ยังหน่อยอ่ะ กูก็บ่พาเจ้าของไปอยู่ในจุดที่มึงอยู่แน่นอนน่ะ จุดที่บ่สามารถพาเจ้าของขึ้นไปได้สูงกว่านี้อ่ะ ไปออกไป
เอาลูกกับเมียกูคืนมา เอาลูกกับเมียกูคืนมา